สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแทนคุณแผ่นดินครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจจุดประกายในการทำประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนครับวันนี้ผมเดินทางมาในพื้นที่ของตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับเพื่อมาดูกิจกรรมของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกขามซึ่งที่นี่มีกิจกรรมมากมายนะครับในการทำประโยชน์ให้กับสังคมเราจะไปดูการบริหารกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะครับว่าเขาทำประโยชน์อะไรให้กับชุมชนปัญหาอุปสรรครวมถึงการบริหารจัดการและ ทิศทางที่เขาจะก้าวเดินต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณมนทาพวงพิมลนะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้กันครับ สวัสดีครับพี่มนทาครับ ครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกขามฮะ ที่นี่ทำอะไรกันบ้างฮะคุณมนทาช่วยบอกหน่อยนะครับจนได้รับรางวัลแทนคุณแผ่นดินได้รับรางวัลจากของภาครัฐมากมายทีเดียวนะครับ
ที่นี่เริ่มจากสัจจะออมทรัพย์ก่อนค่ะ
ครับ
ก็ด้วยด้วยทุน สิบ บาทต่อเดือน
ทำยังไงทำยังไงอยู่ๆเราคิดมาเองเลยว่าจะตั้งกลุ่มสัจจะออมทรัพย์เลย
มา อ๋อ ฉันก็ชวนชาวบ้านนะคะ ที่ ที่มีความสนใจอะค่ะ
ฮะ อืม
แล้วก็มาร่วมพูดคุยกันตอนเย็น
ครับ
นั่งคุยกันว่าแต่ละบ้านมีปัญหาเรื่องอะไร แต่พอพอมา
อืม
มาคุยกันแล้วเนี่ย ปัญหาส่วนใหญ่ก็มีเรื่องหนี้สิน
อ๋อฮะฮะ
เรื่อง เรื่องหนี้สิน ไม่มีอาชีพ การพนัน
ครับ
เหล้าบุหรี่ ยาเสพติดหวยใต้ดิน
อืม อันนี้คือปัญหาในของชุมชน
ใช่ค่ะ
หวยใต้ดินเรื่องการพนันเรื่องสิ่งเสพติดอะไรต่างๆจนทำให้ในชุมชนโคกขามเนี่ย
ใช่ ใช่ ก็มีปัญหาหนี้สินกันเยอะ
มีเรื่องของหนี้สินเยอะ
มายืมตังค์ฉันบ่อย
อ๋อไปปล่อยเงินกู้นะดิ
ไม่กู้ แต่ใครมายืมก็ให้ยืมบางทีก็ให้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อให้ยืมใช่ไหมฮะ อืมอืมก็เลยเห็นปัญหานี้
ก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราทำยังไงเราถึงจะได้อยู่กันได้ แล้วก็ไม่เป็นหนี้สินมาก
ครับ
หรือน้อยก็ลดรายจ่ายได้
อืม ครับ
ก็เลยให้แต่ละบ้านน่ะไปทำบัญชีรับจ่ายครัวเรือนมา
อ่าไม่ได้ก่อนก่อนที่จะไปทำเนี่ยเราต้องมีความรู้ก่อนทีเราเราเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้
บางเอ่อฉันทำฉันทำเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ทำมาจดบัญชีมาตั้งแต่ปีสามห้า
ครับ อ๋อก่อนหน้านั้น
ทำมาก่อน
ทำมาก่อน
ใช่
ทำเรื่องของ
ทำมาตั้งแต่ปีสามห้า
ทำเรื่องของ
ลดรายจ่ายแล้วก็ทำบัญชีครัวเรือน
เอออันนี้เป็นหน่วยงานของชุมชนอันนี้ทำเอง
ไม่ทำเองทำเองทำเองก่อนเลยค่ะ
อ๋อเหมือนเหมือนทำบัญชีครัวเรือนว่างั้นเถอะ
ใช่จดของเราเองตามธรรมชาติของเราเนี่ยค่ะ
อืมฮะฮะฮะ
ก็จะซื้อไข่สามใบก็จด
อ๋อ
ถ้าจดสามใบ สามใบสิบห้าบาท หรือสามใบเก้าบาท
อืม
ก็ต้องวิธีลดรายจ่าย ก็ต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แทนนะคะ
อ๋อก็คือว่ามี รายจ่ายมากกว่ารายรับ
ใช่
ก็ต้องไปหาอาชีพเสริม
หา หาวิธีลดรายจ่ายก่อนค่ะ
อ่า ก็คือหาอาชีพเสริมเข้ามา
ใช่
ในการที่จะสร้างมูลค่าเพื่อที่จะมาชด ชดเชยในเรื่องของเงินที่เราขาดหายไป
ๆใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม ครับ พอหลังจากนั้นมาทำบัญชีครัวเรือนแล้วมาทำอะไรต่อ
พอทำบัญชีครัวเรือนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ลดรายจ่ายได้ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่พอลดรายจ่ายแล้วอาชีพเสริมมันไม่มี
เออ
อาชีพหลักก็ไม่มีรายได้เท่าไร
คือคือ คือลดรายจ่าย แต่ไม่มีรายได้เพิ่ม
ใช่ค่ะ รายได้เพิ่มก็ได้น้อยลง บางทีก็ได้เท่าเดิมมันไม่มากขึ้น
อืม ครับ
ก็เลยบอกว่า เฮ้ย อย่างงี้เรามารวมตัวกันดีกว่า ทำอาชีพกันดีกว่า อาชีพเสริมก่อนเพิ่มรายได้ตัวเองลดรายจ่ายในครอบครัวก่อน
อา ครับ
ตอนนี้พอจะทำอาชีพเสริมมันไม่มีเงิน
เออ
ก็เลยคุยกันว่าเราน่าจะระดมหุ้นกันทำสัจจะออมทรัพย์
อ๋อครับ
ก็ปรึกษากันว่าในกลุ่มจะทำยังไงให้มีเรามีเงินออมได้
ครับ
ก็แต่หลายคนก็เสนอร้อยบาทต่อเดือนแต่
ครับ กลุ่มสัจจะออมทรัพย์เนี่ย คุณมณฑาเองเนี่ยไปเรียนรู้มาจากไหน
เราเริ่มจากการออมของเราก่อน
อ๋อของออนก่อนแต่ว่าไม่ได้มีคนมาบอก
ใช่ใช่
ส่วนราชการไม่มีหรือไปดูงานที่อื่นก็ไม่ได้เคยไป
ไม่มีค่ะใช่ ใช่ใช่แต่ก่อนนั้นยังไม่เคยเข้าหลวงเลย
อืม ครับ
จ้ะก็เลยมาคิดว่าถ้าเรามีเงินออมเงินเงินสิบบาทหลายๆคนถ้ามารวมกันหลายๆหลายๆบาทหลายใครหลายคนมันก็มีเงินเยอะ
เออ
ก็ก็มีอยู่คนหนึ่งก็ไม่สามารถเอาเงินมารวมร้อยบาทต่อเดือนได้เขาบอกว่าเขาไม่มีรายได้แล้วก็ไม่มีแล้วก็รายรับมีนิดเดียวแล้วแล้วก็เขาหุ้นได้แค่สิบบาทต่อเดือน
ครับ อืม ต่อเดือน
เราก็เลยมติที่ประชุมว่างั้นเอาสิบบาทจากคนที่ต่ำที่สุดเป็นสิบบาท
อา ก็ สิบ บาทสิบบาทต่อเดือน
สิบบาทสิบสองคน
ตอนนั้นมีสมาชิกเท่าไร
สิบสองคนค่ะ
สิบสองคน ก็เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งได้ ร้อยยี่สิบ บาท เอาไปทำอะไรได้
ใช่ ก็มาออมตกลงออมกันไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ๋อ ออมไว้ก่อน
ค่ะออมไว้ก่อน
และออมไว้ยังไงออมไว้ไปฝากแบงก์หรือฝากออมสินฝากอะไรไม่ได้ฝาก
ออมก็ ไม่เอามามาทำเป็นสัจจะออมไว้แล้วก็ไปฝากธนาคาร
อ๋อเอา
จ้ะ
เอาเงินก้อนนี้ไปฝากธนาคาร
มาออมค่ะมาออมไว้ก่อนพอออมได้ปีหนึ่งมันก็ได้เงิน
อืม อันนี้เริ่มจากปีไหน
เปิดปีสี่สี่แปดค่ะสี่เจ็ดสี่แปด
ปีสี่สี่เจ็ด สี่แปดนะฮะ
ใช่ใช่ พอออมเสร็จปีสี่เจ็ดก็ได้เงินหนึ่งพันสองร้อยบาท
อา
พอเงินสองพันละหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วเนี่ยสมาชิกก็บอกว่ามันน้อยไปเนอะเอาเป็นร้อยบาทดีกว่า
เออ ใช่
ก็เลยเพิ่มจากสิบบาทเป็นร้อยบาทต่อเดือน
เป็น ร้อย บาทต่อเดือนคนที่เคยจ่าย
ใช่
สิบ บาท ที่บอกว่ามีแค่ สิบ บาท เขาร่วมด้วยเปล่า?
เขาร่วมด้วยค่ะ
อา ตอนนี้ ท ทำไมเขามีเงินน้อยเพิ่ม
เพราะเพราะเพราะว่าพอเราลดรายจ่ายเนี่ยแต่ละบ้านไม่เคยปลูกผักก็ปลูกผักแต่ละบ้านที่ไม่เคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อ๋อครับ ครับ ตอนนั้นก็เลยทำควบคู่ไปด้วยนะครับเรื่องของ
ใช่คู่คุยด้วย
ส กลุ่มสัจจะออมทรัพย์กับเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วก็แล้วก็ ใช่ปลูกบะ
อืม
ก็เริ่มปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุก
ครับ
แล้วก็วิธีลดรายจ่ายในครอบครัวกัน
อืม
ก็แกงถุงใครที่ซื้อแกงถุงก็พยายามไม่ซื้อปลูกผักกินเองแล้วก็ต้มต้มแกงอะไรของพื้นบ้านที่เรามีนะคะ
อ๋อ อ๋อกินน้ำพริกกับผักลวก
ใช่ แล้วก็เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
อืม ๆ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักสวนครัวอะไรเนี่ยลดรายจ่ายในครอบครัวเหลือแล้วก็เอาไปขาย
ครับ อืม ครับ
ค่ะพอเริ่มขายแล้วเงินเราก็เริ่มเริ่มเริ่มแบ่งเงินปล่อยกู้สมาชิก
อ้าว พันสองนี่สามารถปล่อยกู้ได้
ค่ะปล่อยกู้สมาชิกได้ก็สมา
ปล่อยกู้ยังไง
ปล่อยวิธีการปล่อยกู้ก็คือสมมุติว่าในเดือนนี้มีสมาชิกมาประชุมสิบสองคนของเราเนี่ย ใครมีปัญหาเรื่องอะไร
ครับ
ไอ้ค่าเทอมลูกสมมติว่าสมาชิกคนหนึ่งค่าเทอมลูกค่าเทอมเท่าไหร่พันสองแล้วก็จดไว้พันสอง
อ่า พันสองมันก็หมดสิ
พันสองหมดแล้วหมดคนอื่นต้องการไหมคนอื่นบอกเดือนก็เดือดร้อนแต่ยังไม่เอาให้คนนี้ไปก่อน
อ๋อ
เราก็จะให้คนนี้ไปก่อน
เป็นเป็นคิวไป
ใช่เป็นคิวไปแล้วก็จะต้องส่งดอกเบี้ยร้อยละบาทต่อเดือน
อืมอืม ร้อยละบาทต่อเดือนปีหนึ่งก็สิบสองบาทโอ้โหถูกมาก
ใช่ ปีสิบสองบาทแต่แต่ภายในสามเดือนต้องเอาเงินมาคืน
อ๋อให้คือ
เพื่อเพื่อให้คนอื่นจะได้กู้ต่อไป
มี limit แค่เพดานแค่สามเดือนนะระยะเวลากำหนดคุณต้องเอามานะ
สามเดือนใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมากู้เขาไม่มีเงินแล้วเออ
ถูก ใช่ใช่ แล้วก็พอเดือนต่อไปคนไหนที่เดือดร้อนก็มาประชุมกันอีก
อ่า
เอาวันนี้ฉันซื้อค่านมลูกนะนมลูกไม่มีต้องการห้าร้อย
ครับ อืม
อีกคนบอกฉันต้องการค่าไฟ
ครับ
สามร้อยอีกคนบอกว่าฉันต้องไปซ่อมไป
อืม
ไปให้ลูกไปโรงเรียนหรือไปใช้หนี้บางคนก็ยืมไปใช้กู้ไปใช้หนี้
ครับ อืม ครับ
ถ้ามีหลายคนก็จะเอาเงินมาหารตามความต้องการ
ครับ
แต่แต่ถ้าคนไหนไม่ต้องการเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาให้คนอื่นไปก่อนเราก็จะลักษณะพึ่งพาช่วยเหลือกันนะคะ
เออ ครับ ก็คนที่กู้หนี้ไป
จ้ะ
มาสามเดือนเนี่ยต้องมาใช้คืนอันนี้มีคนที่
ใช่คืนค่ะ
ไม่มีมาใช้คืนบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
ใช่ค่ะ
ก็คือมีวินัย
ใช่มีวินัยในการใช้เงินจ้ะก็ก็ก็แล้วพอเราทำได้ห้าปี
อืมอืม ครับ
กลุ่มเราก็เริ่มมีชื่อเสียง
มี
แล้วก็เริ่มมีคนอยากเข้ากลุ่มว่าทำไมคนมาอยู่กลุ่มป้ามณฑาทำไมมันมันดูดีขึ้น
เออฮะ
จากที่เคยจนไม่มีจะกินหน้าตาหมองเศร้าก็มีดีขึ้น
จากเคยที่มีสิบ จากคนที่มีสิบกว่าคน
ค่ะ
นะฮะ
ก็เริ่มขยายเป็นหกสิบคน
หกสิบคน
พอหกสิบคนเนี่ยพอเขาเข้ามาได้ปีหนึ่ง เขาก็อยากได้เงินกู้เยอะๆ
อ่า
พอได้เงินเยอะอยากได้สองหมื่นสามหมื่นแสนนึงอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ระบบของเราเนี่ยเป็นระบบคนจนนะช่วยเหลือกันนะ
ครับ
เราไม่สามารถที่จะเอาเงินเป็นแสนๆมาให้กู้ได้
อืม
คนก็เลยถอนออกไปเหลือสิบสองคนเหมือนเดิม
อ๋อฮะ
<laughs> พอสิบสองคนเหมือนเดิม
คือ คือกลุ่มที่เข้ามาเนี่ย
เขาก็หวังใช่ใช่ได้เยอะๆใช่แล้วก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หวังว่าจะเข้ามากู้ ไม่ได้หวังที่จะมาออมทรัพย์ หรือหวังที่จะ อ่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่อย่างนั้นอืม
ใช่ใช่ใช่ แล้วพอหลังในปีนั้นก็คนก็ถอนออกไปเกือบหมดเลยค่ะ
เกือบหมดเลยเหลือ
เหลืออยู่สิบสองคนเหมือนเดิม
เหลือคนเดิม
สิบสองคนเหมือนเดิมพอสิบสองคนเหมือนเดิมเนี่ยเราก็เลยแบ่งกิจกรรมเลยค่ะ
ๆ อืม
เราบอกเอ้ยถ้าเรามารวมกันเนี่ยเราทำงานกันยาก
ครับ
ก็เลยแบ่งเป็นสี่กิจกรรมสี่กิจกรรมก็เอาเงินตัวเนี้ยก็เราห้าปีเรารวมได้เงินสองพันสี่
อืม ครับ
สองพันสี่เราก็แบ่งกิจกรรมเลยเป็นสี่กิจกรรมเลยค่ะทำวังกุ้งก็ไปอยู่วังกุ้ง
ครับ
คนที่ค้าขายก็อยู่ค้าขาย
ครับ
ใครที่ ขายขายขายอยู่เป็นอาชีพแปรรูปฉันทำแปรรูปก็ทำแปรรูปตอนนั้นทำปลาแดดเดียวแปรรูปจ้ะ แล้วก็ค้าขายทั่วไป
ครับ
จ้ะสี่สี่กิจกรรมก็แบ่งเงินกันไปภายหนึ่งในหนึ่งปีก็เอาเงินมาคืนพร้อมดอกเบี้ยร้อยละบาทต่อปี
อืม อืม ทำ ทำไมถึงว่า อ่ากำหนดเพียงแค่สี่กิจกรรมทำไมฮะเพราะอะไร
เพราะว่า คนมีความรู้แค่สี่กิจกรรมอะ
อ๋อในกลุ่มที่เหลือกันสิบ
มีความรู้แค่กิจกรรม
สิบกว่าคนเนี้ยมี
ค่ะ
มีความรู้แค่นี้
แค่นี้มีความรู้แค่นี้อะค่ะความรู้อื่นเราไม่มีใช่
อ่า คนหนึ่งก็ เรื่องของกุ้งไป
ใช่
กุ้งนี่ทำอะไรบ้าง
กุ้งคนที่เลี้ยงกุ้งก็กู้เงินไปตอนแรกเลี้ยงกุ้งอย่างเดียว
อ่า
ก็เลี้ยงกุ้งอย่างเดียวเราบอกเฮ้ยถ้าเลี้ยงกุ้งอย่างเดียวเนี่ยเวลากุ้งไม่ได้มันก็ไม่ได้เลย
ครับ
ก็มากู้เกินไปกู้เงินไปก็ไปซื้อพันธุ์ปลากระพงมาปล่อย
อืมอืม
ไปซื้อ
ก็อ่ะกุ้งกุ้งกับปลาพงนี้อยู่ด้วยกันได้
พันพัน ค่ะแล้วก็พันธุ์กุ้งกุลามาใส่เขาจะแบ่งบ่อค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ซื้อพันธุ์ปูมาใส่แล้วก็ซื้อพันธุ์หอมหอยมาใส่
อืม อ๋อฮะซึ่งซึ่งมันก็แพงเงินแค่นี้จะพอเหรอ
จ้ะ มันมันก็คือเราเราก็ช่วยกันระดับหนึ่งเขาก็มีของเขาส่วนหนึ่งด้วยแล้วเรามีตัวสัจจะอีกตัวหนึ่งมีตัวตัวเงินวิสาหกิจอีกตัวหนึ่งด้วย
อ๋อฮะฮะ อ่ะเดี๋ยวเอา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 กลุ่มนี้ก่อน
มีสองตัว จ้ะ
นะฮะอ่าเรื่องกุ้งแล้วอันนี้มาเรื่องของค้าขาย
จ้ะ ค้าขายแต่ก่อนขายหอยอย่างเดียว
อ่า
ไอ้คนขายหอยเนี่ยแต่ก่อนเก็บพลาสติก
ขายหอยนี่ขายหอยอะไรหอยแปรรูปหรือหอยสด
หอยสดไปซื้อหอยมาแล้วก็มา
หอยสด ซื้อหอยจากไหน
ซื้อหอยจากพันท้ายที่เขาเลี้ยงกันชายทะเลใกล้ๆพื้นที่เราเนี่ยฮะ
อ๋อที่เขาเลี้ยง เลี้ยงแล้วเอามาขาย
ซื้อมาเป็นกระสอบแล้วก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ขายเป็นกิโล
ขายนี่หมายถึงแกะขายหรือว่ายังไงขายเป็นตัว
ค่ะแกะ ตอนแรกขายเป็นตัวก่อน
ครับ
ขายเป็นตัวนี่สองโลสิบห้าบาทใหม่ๆเมื่อตอนปีสี่เจ็ดสี่แปด
เออเออไปซื้อมาเท่าไหร่
ไปซื้อมาเป็นกระสอบอะค่ะ
กระสอบเท่าไหร่
กระสอบประมาณห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งจ้ะกระสอบประมาณห้าสิบโล
ห้าสิบบาท อ่ากระสอบหนึ่งประมาณกี่กิโล ห้าสิบโลก็ตกกิโลกรัมละบาท
จ้ะ ก็ตกอ่าแต่ก่อนไม่แพงมันถูกสมัยก่อนนะจ๊ะ
เออมันไม่แพงแล้วมาขายสิบห้า
แล้วก็เริ่มค่ะสองโลสิบห้า
สองโลสิบห้าก็คือเฉลี่ยแล้วกิโลเจ็ดบาทอ่า
ใช่ อ่าฮะ พอไอ้คนขายหอยนี่พอขายหอยขายหอยหอยเหลือ
อืม
หอยเหลือทำยังไงพิธาทำยังไงก็บอกให้ต้มขายแกะเนื้อขายโลห้าสิบบาท
อืม แพงขึ้นอีก
แพงขึ้น
อืม
แล้วพอแล้วเปลือกเปลือกเหลือไปทำอะไรไปถมที่ข้างบ้านริมคลองอะบ้านอยู่ริมคลองก็ไปถมที่
อื มฮะฮะฮะ
ไปถมที่เสร็จพิธาหอยที่มันต้มแล้ววันในค่ายเรือทำยังไงก็แปรรูปเป็นหอยสามรส ขายถุงละสามสิบห้าบาท
อ๋อฮะ อืมอืม
ก็ก็ได้เพิ่มมูลค่า
ครับ
แล้วหอยเล็กพิธาหอยเล็กเหลือทำไงหอยเล็กฉันก็มานั่งคิดทำไงเออไปเดินดูรอบบ้านมีที่ว่างดีกว่าเลี้ยงปลาดุก ก็เอาหอยเล็กไปให้ปลาดุกกิน
อ๋อ ครับ
แล้วพอปลาดุกโตขายปลาดุกได้หมื่นกว่าบาท
อืมฮะฮะฮะ
จ้ะ แล้วพอแล้วแล้วก็เป็นลักษณะเป็นหมุนเวียนอย่างเงี้ยค่ะพอมีเงินหมุนเวียนแล้วก็เอาปูมาขาย
ครับ อืมอืม
เอาหอยแครงมาขาย
อืมก็คือเพิ่มเพิ่มอาชีพเพิ่มอ่าอ่าผลอ่าในเรื่องของตัวสินค้าเข้ามามากขึ้นมากขึ้น
จ้ะ เพิ่ม ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเวลาไม่มีเงินก็มากู้สัจจะ
ครับ
วิสาหกิจเรามีเงินกู้สองตัวจ้ะ
อ่า แล้วกลุ่มแปรรูปล่ะเขาทำอะไรกันบ้าง
กลุ่มแปรรูปก็ไปซื้อปลาหมอเทศในแถวเนี้ยค่ะแต่ก่อนปลาหมอเทศในพื้นที่เนี่ยคนไม่ชอบมันราคาถูกและอีกอย่างหนึ่งมันไปรบกวนกุ้ง
อ่าอ่า ไม่ชอบ ครับ
เขาก็เลยจะจะใช้กากชาฆ่า
อืม
แล้วแล้วแต่คนพื้นแต่ปลาเนี่ยมันเนื้ออร่อย
ครับ
ในกลุ่มก็เลยมาแปลแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวสมุนไพรปลอดสารพิษไม่ใส่ชูรสไม่ใส่สารเคมีอะไร
อ๋อฮะ ปลาแดดเดียวสมุนไพรปลาหมอด้วยนะ
ปลาหมอเทศแดดเดียวสมุนไพรจ้ะใช่ค่ะปลาหมอเทศแดดเดียวสมุนไพร
อืมฮะ
ก็ซื้อมาสามตัวสี่ตัวโลโลละสามสิบห้าบาทขนาดสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทแล้วก็มาแปรรูป
เออ
มาแปรรูปแล้วก็ขายกิโลละสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับช่วงแรกๆเนี่ยนะครับพอเริ่มทำเนี่ยมันมันเจอปัญหาอะไรไหม
โอ้โหเยอะ
อ่ะเรื่องเงินละพอไม่พอ
อย่าง อย่าง เงินเงินนี่ต้องต้องต้องประหยัดกันน่าดูเลยทุกคนต้องต้องทำบัญชีต้นทุนอาชีพ
เออ ครับ
เพราะว่าเวลาซื้อซื้อหอยมาสิบ
อ่ะตั้งใจว่าจะจะซื้อมาสิบโลไม่ได้ต้อง
ใช่ ใช่ต้องขายให้ได้เท่าไหร่อย่าทิ้งอะไรอย่า
เออ ต้องลดลงมาเหลือสามโลสี่โล
ใช่ ใช่แต่เราของเหลือเราต้องเอากลับมาใช้ใหม่ให้ได้
ฮะ
อย่างของที่เหลืออะไรเงี้ยเราต้องกลับมาอย่างปลาแดดเดียวเนี่ยค่ะ
ครับ
ปลาเนี่ยพอเราแล่เสร็จแล้วก้างปลาเหลือขูดก้างกลางทำยำเมี่ยงสมุนไพรขาย
อ้าว
กล่องละห้าสิบบาทกล่องละสามสิบบาท
โอ้โห
ก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดในสวนเนี่ยค่ะ
อ่าอ่า
ก็มาทำเมี่ยงสมุนไพรขาย
ครับ
แล้วก็เกล็ดปลาไส้ปลาเราก็เอาไว้ส่งขายโลละห้าบาทอีกต่างหาก
อืมฮะฮะ
แล้วก็พอพอทำปลาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแมงวันมา
ครับ
เราก็เลยทำหมักน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกผลไม้ที่เหลือค่ะ
มาใช้ในสวน
แล้วก็ทำขายด้วย
ทำขายด้วย
มาทำล้างโรงโรงงานของเราเนี่ยค่ะ
อ๋อฮะ
ไปเวลาร้านหอยเวลาแมงวันมาก็เอานี้ไปล้างเหมือนกันค่ะแล้วก็ทำขายเป็นอาชีพด้วยก็เราเราสามร้อยห้าสิบบาท
อ่า ครับ อ่าอันนี้คือปัญหาก็คือ
จ้ะ ต่อยอดไปเรื่อยๆใช่
อันนี้คือปัญหาเรื่องเงินละเรื่องอย่างอื่นล่ะ
ก็เรื่องกลุ่มรวมกลุ่ม
เรื่องกลุ่ม
เรื่องรวมกลุ่มเนี่ยรวมกลุ่มเนี่ยปัญหาค่อนข้างยากเพราะว่าเวลาคนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาคิดว่าเราจะได้เงินเขาจะได้เงินเยอะ
มีปัญหาไง อ๋อหมายถึงว่าพอพอแบ่ง
เขามากู้กับเราแล้วจะได้เงินเยอะ
พอเราแบ่งเป็นสี่กลุ่มพอเราแบ่งเป็นสี่กลุ่มกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ไปหา
ใช่ ใช่ สมาชิกเอากันเอาเองใช่เขาไป
สมาชิก เข้ามาเพิ่มอีกอ๋อเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป
แต่ละกลุ่มก็จะมีประธานรองประธานของตัวเอง
แต่ว่าแต่ นะแต่ละกลุ่มเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามี
ค่ะ
อ่าอย่างน้อยมีหัวหน้าทีม
ใช่
อ่ามีลูกกลุ่มอันนี้เขาต้องมาออมกลุ่มอ่าสัจจะออมทรัพย์ไหม
ใช่ มาออมด้วยค่ะต้องมาออมด้วย
ต้องมาออมด้วยอ๋อก็คือแตก
ใช่แตกออกมาใช่ใช่
แตกแขนงออกไป แตกแขนงออกไปแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มเลี้ยงดูตัวเอง
ใช่ ใช่แต่มันมีกลุ่มแม่อยู่กลุ่มวิสาหกิจแม่ต้องตั้งหลักไว้อยู่อะค่ะแล้ว
อ่า ครับก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกขาม
ใช่ใช่เป็นหลักไว้เลย
อืมเป็นหลักไว้
แหละค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นแขนงที่ออกไป
แล้วก็แตกไปใช่
อืม
แล้วพอปีห้าศูนย์นะคะ
ครับ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเราก็เริ่มรับสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆกิจกรรมก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆใช่มีไปประธานรองประธานสมาชิกของตัวเอง
อ่า อ่ะพอเข้ามาละแต่ละกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีลูกทีมละอ่ามีลูกทีมมี เข้ามาละ
ระดมหุ้นตัวเอง
อ่าระดมหุ้นตัวเอง
แล้วก็มามามาลงหุ้นแม่ไว้ด้วยก็คือกลุ่มใหญ่ไว้ด้วย
ฮะ ก็ลงสองสองหุ้น
ใช่สองหุ้นค่ะ
นะฮะก็ พอเริ่มดำเนินการไปไปเจออะไรอีก
พอเริ่มดำเนินการมีปัญหาเรื่องตลาด
ตลาดใช่กำลังถามอยู่
เวลาผลิตสินค้ามาแล้วตลาดเราขายในชุมชนเนี่ยบางทีเราเราขายในชุมชนบางครั้ง
นะเขาเขากินแค่เขากินแค่อาทิตย์เดียวเขาก็เบื่อแล้ว
บางครั้งมันขายไม่ได้เออ ใช่และอีกอย่างหนึ่งฤดูกาลที่นี่ด้วย
ครับ
เวลาหน้าน้ำน้ำจืดมาเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้ได้อาหารผลผลิตทางทะเลมันมันมันราคาสูงแล้วมันไม่มีด้วยใช่ที่เนี่ยพอพอน้ำจืดมาเนี่ยหอยมันจะตายเกือบหมดอะค่ะ
อืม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  อันนี้ต้องน้ำก่อยอย่างเดียว อืม ครับ
คนที่มีอาชีพขายหอยก็จะเริ่มไม่ค่อยมีรายได้
เริ่มท้อ
ใช่เริ่มมีอะไรเริ่มไม่มีรายได้พอไม่มีรายได้นี้เราก็มาคิดว่าเราจะทำยังไง
อืม ครับ
พอจะทำไงก็มาช่วยกันว่าเออมาช่วยกันคิดก็ก็เริ่มแปรรูปอย่างอื่นปลูกผักกันบ้างแล้วก็มาวางมาวางขายที่ร้านหอยช่วงหอยไม่มีก็เอาผักเผือกอะไรไปวางขาย
ครับ อืมอืม
จ้ะ ก็ ก็ก็เริ่มเริ่มหาอาชีพเสริมในครอบครัวการลดรายจ่ายกันนะพยายามลดรายจ่ายในครอบครัวให้ได้
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ที่ว่าข้างว่างข้างบ้านว่างก็จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผัก
อื
จ้ะเอามากินในครัวเรือน
มๆ ครับ
จ้ะก็ลดรายจ่ายไปได้ระดับหนึ่ง
อา ครับ
ถ้าใครทำเก่งขยันก็ทำเพิ่มอย่างเลี้ยงไก่สามตัวในครอบครัวนี่ค่ะพอมันพอพอเลี้ยงดีขึ้นก็เลี้ยงเป็นยี่สิบตัว
อืม
ก็กินสามใบในครอบครัวที่เหลือก็เอามาขาย
อื
ขายร้านค้าเทศบาลก็ได้มีมีรายได้เข้ามาบ้างอะค่ะ
มๆ ครับ แต่ว่าเฉพาะในพื้นที่ของตำบลโคกขามเองเนี่ย
จ้ะ จ้ะ